แต่ที่แน่ๆเลยศาสตร์ของอาจารย์โชคดีนั้นน่ะไม่มีการทุบทิ้งไม่มีการรื้อถอนนะคะเพราะว่าถ้าเกิดฟังแล้วเนี่ยมีการทุบทิ้งรื้อถอนอย่างไรเนี่ยถือว่าไม่ตรงตามศาสตร์ฮวงจุ้ยอย่างแท้จริงนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยอาจารย์ต้องเชื่ออาจารย์โชคดีนะเพราะว่าอาจารย์มีประสบการณ์ในการดูฮวงจุ้ยมาเนี่ยอย่างยาวนานประมาณเท่าไหร่คะ
ครับ ครับ เกือบ30 ปีละ
เกือบ30 ปีเท่านี้
หรือ 30 ปีก็ใกล้เคียงกันเลย
นะ คือยาวนานมากๆนะคะแล้วก็สามารถที่จะบอกได้ว่าจุดเล็กๆเนี่ยคือจุดที่สามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณได้หรือไม่อย่างไรแต่การปรับเปลี่ยนเนี่ยดูผ่านทางรายการ
ครับ ครับ
ดูได้พื้นฐานนะคะแต่ถ้าเกิดว่าอยากจะดูได้ลึกๆแล้วปรับเปลี่ยนให้เต็ม 100% จริงๆนะคะมีทางค่ะคือโทรมาที่เบอร์อาจารย์นะคะ 098-262-4655 นะคะ 098-262-4655 ติดต่ออาจารย์โชคดีโดยตรงเลยนะคะเพื่อที่จะเชิญอาจารย์เนี่ยไปดูให้ที่บ้านเลยอาจารย์จะดูแลเหมือนเป็นครอบครัวเดียวกันจะไม่มีการเก็บเงินอะไรยุบยิบยุบยิบอะไรไม่มีนะคะแล้วผลลัพธ์ออกมาได้แก้ครั้งเดียว
ครับ แก้ครั้งเดียว ดูครั้งเดียวได้ทั้งชีวิตนะตลอดชีวิตได้เลยนะครับแล้วก็จนถึงลูกถึงหลานนะครับเพราะฉะนั้นอาจารย์ถึงบอกว่าหลักฮวงจุ้ยเนี่ยมันเป็นหลักธรรมชาติเราต้องเข้าใจคำว่าหลักธรรมชาติก่อนนะ
ค่ะ ค่ะ
ถ้าเราเข้าใจธรรมชาติเนี่ยสิ่งที่เราได้ที่สุดก็คือเรื่องเกี่ยวกับสุขภาพ
ค่ะอาจารย์
คุณจะมีเงินมีทองเท่าไหร่อาจารย์ไม่รู้อะแต่สิ่งที่อาจารย์ต้องจัดให้คุณอันดับหนึ่งก็คือเรื่องสุขภาพสุขภาพคุณต้องดีถ้าคุณสุขภาพไม่ดีคุณต้องจ่ายตังค์ถูกไหมล่ะ
อืม ค่ะ ใช่
ถูกไหมเพราะว่าถ้าเราไม่สบายเราก็ต้องไปให้ตังค์กับหมอถูกไหมล่ะแต่ครั้นี้ว่าอาจารย์บอกว่าสำหรับตัวอาจารย์เนี่ย
ถูกค่ะ ไปหาหมอค่ะ
4-5 ปีเนี่ยไม่รู้สึกว่าอาจารย์ยังมีปี62นะที่เป็นไข้หวัดสายพันธุ์เอเพราะอาจารย์ไม่ได้ไป
อืม ไปฉีดวัคซีนอ๋อไปพม่า
พม่า ตอนนั้นที่อาจารย์ไม่สบายเป็นไข้หวัดคือทำงานเยอะนะแล้วก็หลังจากนี้ก็คือยังไม่มีเจ็บไข้ได้ป่วยไม่มีเลย
อ่า ค่ะ ค่ะ อ่า
นะครับก็คือ เราต้องกินอาหารเนี่ย ให้เป็นยา
ค่ะ
อย่ากินยาให้เป็นอาหารเท่านั้นเองนะครับทุกอย่างนะครับอยู่ที่ตัวเรานะครับ
นะคะ
ช้าหรือเร็วเราก็ต้องเจออย่างเช่นมะละเนี่ยยังไงก็หนีไม่พ้น
ค่ะ
คุณไม่ชอบยังไงเขาก็ไม่ได้ชอบคุณหรอกนะ
<laughs>
อะไรที่ขมๆเนี่ยมันมีประโยชน์นะอาจารย์ไม่ใช่ว่าแนะนำให้ทุกคนไปกินของขม
อ่า ค่ะ
นะครับคือทุกอย่างเนี่ยอะไรที่ทานแล้วมันดีสำหรับตัวเราอะอาจารย์แนะนำให้ทานเลยเช่นเดียวกันเหมือนกับว่าความสุขเนี่ยเราต้องไปหาเขาความทุกข์มันจะมาหาเราเองเพราะฉะนั้นอาจารย์ย้ำแล้วย้ำอีกทุกคนมีข้อสอบของคือเขาเรียกว่าข้อสอบชีวิต
อ่า อืม
ฟังง่ายๆเลยนะข้อสอบชีวิตข้อสอบชีวิตของคนเราเนี่ยมีทั้งง่ายมีทั้งยากมีทั้ง ไม่รู้คำตอบก็มีถามใครใครก็ตอบก็ไม่มีถามใคร ถามใครไม่มีใครช่วยก็มีทุกอย่างมันมีหมดเลยในข้อสอบของชีวิตเหมือนกับคนเราจบปริญญาชีวิตมาไง
ค่ะ
มันตีเป็นตัวเงินไม่ได้ถูกไหม
ค่ะ
ทุกครั้งที่อาจารย์บอกสิ่งที่ดีๆอาจารย์มอบให้กับแฟนเพจนะครับไม่มีที่ว่าอาจารย์จะไม่แนะนำสิ่งที่ไม่ดีเลยแนะนำสิ่งที่ดีๆนะครับมีอะไรที่อาจารย์บอกได้อาจารย์บอกคุณหมดเลย